ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเจอกันผมครั้งแรกนะครับ ในซีรีส์เอาชีวิตรอด Better Minecraft นั่นเองครับผม กับผมครับ Matcha นั่นเองครับผม ก็เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ผมได้มาอัดคลิป Minecraft แบบนี้ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำมาแล้ว ซึ่งครั้งนี้อยู่กับ modpack ที่ชื่อว่า Better Minecraft ครับ เวอร์ชัน 1.20.1 นั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ เราก็มาเริ่มเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่าครับ ก็ต้องขออภัยเกี่ยวกับเรื่อง frame rate นะครับ เนื่องจากคอมผมก็ค่อนข้างจะเป็นมันฝรั่งนะ ก็คือ potato ก็คือเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ ก็จะมีอาการ frame drop อยู่บ้างนิดหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย โอเค เรามาเริ่มตัดไม้กันก่อนนะครับ ตอนนี้ YouTube มันเก็บ frame cap ไว้ที่ประมาณ 30 เฟรมผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับ 30 เฟรม 40 เฟรมเนี่ย เอ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ lantern เหรอ เก็บได้ไหม จะไม่หายใช่ปะ ถ้าเกิดใช้แอคไม้ ไม่กล้าว่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยว แล้วนี่เอาไปทำอะไรได้บ้างนะ โอ้ ไปทำ stick ได้ ดีเลย แล้วทำเป็นขวานไม้กับ pickaxe หินก่อนเลยนะครับ โอ้ ขุดของเยอะเลย ก็ทำไมเราไม่ขุดแค่โซ่ ขุดทำไมให้เป็น durability แล้วมีแบบรูปดาวเหมือนแบบของเธอของอันนี้ Stardew อะ ของใหม่ทั้งนั้นเลย เก็บมาดูก่อน อันนั้นก็จะมีต้นข้าว เก็บข้าวมาก่อนเลย ทำอาหารแน่ ทำอาหารเย็นแน่ๆ โอ้ยแมวน้ำบัดดี ปราสาทอะไรอะ ว่าผมยังไม่เข้าใกล้ดีกว่า น่ากลัวเกินไป นะ ปลูกอ้อย จะไม่อยู่แถวสวอมนะ มันสร้างบ้านยาก โอ้ ตัวอะไรอ่ะ เต่าจระเข้เหรอ รู้จักชื่อสายบนนะ อะไรคือเต่าจระเข้วะ เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ กระท่อมแม่มดเหรอ ใช่หรือเปล่า โอ้สวัสดีแรคคูน มันเป็นบ้านใครไม่รู้เลยอ่ะ ขออนุญาตปล้นนะ โอ้ กระท่อมแม่มดจริงด้วย จะมีแม่มดอยู่หรือเปล่า เอ้ย มันอยู่ มันอยู่ มันอยู่จริงด้วย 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 อ้า ตรงนี้ ตอนนี้เลย ทำละตรงนี้ตอนนี้เพราะว่ามันตีเร็วกว่านะ ถ้าเกิดเราใช้ของตีไม่ทันแน่นอน โอ้ยืนรอ เจ๊ เจ๊ ตีไม่โดนเลยนะขอบคุณมาก เจ๊เอาอะไร เจ๊มีเตียงไหมคืนนี้ถ้ามีก็ขอนอนที่นี่สักคืนหนึ่งแล้วกันนะ โอ้มีเตียงด้วย มีอะไรให้อ่ะในวิชั่นอู้ เซราบอลโอเคงั้นคืนนี้พักที่นี่ก่อน ได้เวลายึดบ้าน <laughs> ยึดบ้าน อันนี้โอ้ มีของดีให้เต็มเลยนะเนี่ย เพราะว่าอย่างแรก เรา ก็ใช้ที่นี่เป็นที่พักพิงชั่วคราวมากันแล้วกัน นะ ปึ๊บ มียานู่นนี่นั่นยาล่องหนก็มี Phantom Membrane ก็มี นะ เราใช้เป็นกล่องแล้วกัน แล้วก็เอาประตูมาไว้ตรงนี้ดีกว่า ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะตรงนี้ เห็นแครอทตะกี้แวบๆวิ่งไปเก็บเลย ของงับสักอันแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำฟาร์มให้เราลงเหมืองต่อกันดีกว่านะครับ มีแอปเปิลข้างบนนะอยากได้อะ โอเค เราไปปลูกไอ้เจ้า sugar cane เพิ่มกัน เอ๊ะ มีชาเขียวเหรอ อู้ เราไปทำอะไรได้บ้างอะ ต้มเป็นใบชาเป็น Matcha ได้มาทำผมเลยนะตอนนี้ เราไปทำทางนี้ได้แล้วปลูกยังไงอะ นอนก่อนเลย โอเค เรานอนแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปฆ่าสัตว์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็ นะ เพื่อความอยู่รอดของเรา โหเก็บไว้ที่บ้านก่อน สิ่งไม่จำเป็นเก็บไว้ที่บ้าน มีเนื้อคูณไหม ไม่มี หัวหอม แต่ว่าเก็บหัวหอมกันมาก่อนเลย มีไบโอมเพลนแถวนั้นนะ เพลงที่แบบว่าเจ็บปวดอะ โอ้ย เราเจอโปเตโต้ โอ้อันนี้ของดีมากๆโอ้ได้ก้อนหินมาแล้วเดี๋ยวนอนโอ้แกะ เราเหลือมาสัก2ตัวนะครับเอาผสมพันธุ์จะไม่เข้าพวกก็น่าจะแก่แหละ ฟึบ ฟักทองแล้วมีเสาวาร์ปด้วยโอ้โห โอเค ฟึบ โอเค โอ้มีเอ็มแล้วตรงนี้โน้ตไว้ โอ้มีหมู่บ้านเหรอ แต่เป็นเหมือนหมู่บ้านร้างเลยแต่เอ้ยแต่เราเดี๋ยวเราเข้าไปทำความรู้จักเขาเดี๋ยวเรา เข้าไป เป็นสถานทูตจากประเทศ สารขัน <laughs> จากประเทศสารขันประเทศอะไรวะ โอเค นะครับขออนุญาตเข้าไปนะครับขออนุญาตบุกนะบีเป็นหมู่บ้านแม่มดเหรอแต่เหมือนเป็นหมู่บ้านร้างเลยอะ อุ้ย คน อะไรมันจะดีขนาดนี้ต่อขอแรงมาด้วย โอ้หมู่บ้านแม่มดจริงด้วย หวัดดี
My name is Jeff.
หวัดดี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  โอ้ได้เอ็มมาด้วยขอบคุณมาก ในหมู่บ้านแม่มดเพราะนั้นเรามาปล้นเราก็ไม่รู้สึกผิดแล้วทุกคน โอ้ยมีแมวด้วย โอ้ยเจ้าหมู แกน่ะ ไม่รอดแน่ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเก็บไข่มา ทำกับข้าวได้แกะแถวนี้ ผมมองทีแล้วมันหยุดเลยคืออะไรอะ อันนี้ได้มาเป็นพวก เหล็กอะไรอย่างนี้มีกางเกงแล้วด้วยนะ โอ้ยเรามีสลามนั่นเหมือนกันนะ เก็บไว้ทีไหมอะเอาเพลงมาคาขึ้นเลย ข้าวอ่ะ นี่มา ได้เห็นเธอคนหนึ่ง
My name is Jeff.
หมู่บ้านเหลือแค่นี้เองเหรอ หมดที่ให้ปล้นแล้วจริงๆเหรอหมู่บ้านเล็กอยู่นะ มีบ้านไม่กี่หลังเองถือว่าได้ของกลับไปเยอะอยู่ ตรงนี้แล้วกัน ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน Waypoint Set my cottage นะครับ เป็นกระต๊อบเล็กๆ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บผักนะครับ โอ้ผักยังไม่ค่อยโตเลย หรือมันไม่ใช่ฤดูของมันนะ ผมยังไม่รู้อะ ใช่ เราต้องทำ อันนี้ก่อน คาเลนด้า ปฏิทิน ต้องใช้ทอง ก็คือต้องใช้นาฬิกาครับ แล้วก็ กระดาษ แต่เราไม่มีทองนะครับ ตอนนี้ นะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าเล่นมาแป๊บเดียวเองก็ถือว่าเปิดมาได้ดีระดับหนึ่งนะครับผมก็ถ้างั้นนะครับผมสำหรับ ซีรีส์ นะครับผมก็นะครับสำหรับซีรีส์ Better Minecraft ครับ โดยน้อง Matcha นะครับผมก็ใน part แรกนะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ผมก็ถือว่าเราเปิดกันมาได้ดีครับ ทั้งไปปล้นสะดม พวกหมู่บ้านแม่มดนะครับ แล้วก็หาตัดไม้ได้เพชรมานิดหน่อยด้วยครับ จากหมู่บ้านแม่มดก็ถือว่าโอเคแล้วก็ดีนะครับผม ก็ถ้างั้นครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ใน part 2เร็วๆนี้ครับผม ขอบคุณครับ